การออกแบบ Super Elevation และ Spiral Curves อย่างง่ายและรวดเร็ว แต่ได้ผลงานที่ดีเยี่ยมด้วยโปรแกรม RR สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะได้กล่าวถึงวิธีการออกแบบ Super Elevation และ Spiral Curve ด้วยโปรแกรม RR นะครับ ซึ่งมีวิธีการที่ง่ายดายและรวดเร็ว แต่ได้ผลงานที่ดีนะครับ เเรามาเริ่มเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการวางแนวแปลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติอันนี้เป็นแนวแปลนนะครับ แล้วก็มี contour line นะครับ สมมุติว่าเราวางแนวแปลนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปของเราเนี่ยนะครับ ก็คือการยกซูเปอร์แล้วก็ไปออกแบบ Spiral Curve นะครับ เรามายกซูเปอร์กันก่อนนะครับ ก็ใช้รายการ Super Elevation และ Widening เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นแบบฟอร์มการยกโค้งและขยายขอบทางนะครับ Super Elevation และ Widening ของโปรแกรม RR เดี๋ยวผมขณะนี้เราอันนี้เป็น Cross Fall Profile ของ Super Elevation ซึ่งออกแบบเสร็จหมดแล้ว ผมจะลบทิ้งนะครับ New นะครับ เพื่อเริ่มออกแบบให้ดูใหม่นะครับ ยืนยัน เราขยายภาพสักหน่อยนะครับ ถ้าต้องการดู contour ก็ใส่ contour เข้าไปนะครับ ที่มุมขวาล่างนี้นะครับ ก็เป็นการควบคุมเเลื่อนแนว พี ไอ นะครับ เลื่อนแนว พี ไอ อันนี้ก็เนื่องจากการยกโค้งเนี่ย Super Elevation เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ Contour Line ผมขอปิด Contour Line นะครับ จะได้ดูง่ายดี คราวนี้เนี่ยอันนี้เป็น พี ไอ พี ไอ ที่เริ่มแรกเลยมันอยู่ข้างล่าง ผมขอหมุนรูปนะครับ หมุนรูปให้ พี ไอ เริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ทางซ้ายมือนะครับ นะครับ เรามาดูเพื่อจะได้ดูง่ายดีนะครับ เวลาทำงานจะได้ดูง่ายดี พี ไอ ศูนย์ พี ไอ หนึ่ง สอง สาม จะดูง่ายดีนะครับ ในการยกซูเปอร์เนี่ยมัน เรามี โปรแกรมมีคำสั่ง Automatic Design นะครับ คือยกโค้งอัตโนมัติ ตลอดสายเลยนะครับ ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ขั้นแรกเราก็มา set Criteria หรือเกณฑ์ในการออกแบบก่อน โปรแกรมมีสูตร สอง สูตรให้เลือกนะครับ สูตรซูเปอร์ สูตรแรกก็เป็นสูตร Conservative ที่เราใช้กันนะครับ สูตรง่ายๆ ก็เป็น เป็นสูตรที่ใช้ค่าสัมประสิทธิ์ แรงเสียดทานเนี่ยมีค่าคงที่เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือจะใช้สูตรของ AASHTO ก็ได้นะครับ เป็นสูตรที่ใช้สัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์ แรงเสียดทานเนี่ยแปรเปลี่ยน ตาม Design Speed นะครับ สมมุติเราใช้สูตรนี้นะครับ สูตร สัมประสิทธิ์คงที่นะครับ ต่อไปเราก็มาเลือกว่า จะใช้ วิธีการ widening หรือขยายขอบทางอย่างไร ก็ มีสูตรให้เลือก เหมือนกันนะครับ จะใช้สูตรของ AASHTO หรือจะใช้ตารางก็ได้นะครับ ตาราง เราก็สร้างตารางขึ้นมา แล้วก็ใช้ widening ตามตารางก็ อย่างอันนี้ก็ นี่นะครับ speed design speed แค่นี้ widening แค่นี้เราก็ นะครับ input กรอกเข้าไปในช่องนี้นะครับ ก็มีให้เลือก อันนี้ผมขอเลือกเป็น ใช้วิธีของ AASHTO ก็แล้วกันนะครับ คือในโปรแกรมของ RR เนี่ย ได้บรรจุมาตรฐานของ AASHTO ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไว้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันจึงสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและอัตโนมัตินะครับ ขณะนี้ผมได้ตั้ง Criteria เป็นใช้สูตร Conservative นะครับ แต่ใช้ Widening ตามสูตรของ AASHTO นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มออกแบบเลย เราก็มาที่คลิกที่นี่นะครับ Auto Design ที่อยู่ menu bar ด้านบนนี่นะครับ Auto Design คลิกปุ๊บ ยืนยัน เสร็จแล้วครับ โปรแกรมก็ หลังจากที่ยกซูเปอร์ให้เสร็จก็จะสร้าง Cross Fall Profile ให้อย่างอัตโนมัติ ซึ่ง Cross Fall Profile เนี่ย จัดเป็น จัดเป็นอันหนึ่งที่มันยุ่งยากเสียเวลาในการสร้างนะครับ เพราะว่าถ้ามีโค้งที่มันอยู่ใกล้กันเนี่ย จนเกิดการ overlap นี้นะครับ Cross Fall Profile นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยนะครับ นะครับ เดี๋ยวก่อน ขยายให้มันดูง่ายหน่อยอ่านะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้มี overlap นะครับ โปรแกรมก็จัดการ แก้ไขปัญหาปรับแต่งให้เสร็จ นะครับ อย่างถูกต้องรวดเร็ว คราวนี้ ขณะนี้นะครับ เเราจะเห็นว่า เอามาดูอันนี้นะครับ โค้งอันนี้ เราจะเห็นว่ามีอันนี้ก็ เอ เอฟ นี่ก็ attend from หรือจุดเริ่มต้นยกโค้งนะครับ attend to remove from remove to นะครับ โปรแกรมก็ใส่ตำแหน่งให้เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ รายละเอียดตำแหน่ง attend from attend to อยู่ที่ stay ไหน transition นะครับ transition length ของ super ยาวเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้จากสูตรหมดเลยนะครับ โปรแกรมได้ทำการใส่ Design Speed ให้อย่างอัตโนมัติ นะครับ Design Speed ที่โปรแกรมใส่ให้เนี่ยจะเป็น speed สูงสุด เท่าที่เป็นไปได้นะครับ ถ้าใส่มากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวยกโค้งมันก็ ปกติเราก็ตั้งไว้ว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น หกสิบ นะครับ เปลี่ยน Design Speed เป็น หกสิบ เป็นยังไงครับ เราจะเห็นว่ามันแดงแล้วนะครับ Super Elevation Rate เนี่ย มันยกโค้งเกินแล้ว เราก็ลด ห้าสิบห้า ก็ยังเกินอยู่ ก็ตกลงก็เหลือ ห้าสิบ นะครับ ก็ตามที่โปรแกรมเซตไว้ คราวนี้เนี่ยเอ่อ Super Elevation เนี่ย speed ของมัน Design Speed เนี่ยโปรแกรมตั้งให้แบบนี้อัตโนมัติแบบนี้ถ้าใครไม่ชอบนะครับ อยากจะแก้ไขก็คงจะแก้ ให้มันน้อยลงนะครับ แก้ให้มากขึ้นมันไม่ได้ อ่าอย่างสมมุติเนี่ยอันเนี้ย แก้ให้มากขึ้นไม่ได้ เราก็แก้ให้น้อยลง นะครับ Enter ไปปุ๊บ ค่าต่างๆก็จะถูก แก้ไขตาม speed ไปหมด นะครับ อันนี้เหลือ แปดสิบ นะครับ สมมุตินะครับ คราวนี้บางคนทำการแก้ไขแล้วนะครับทำการแก้ไขแล้ว อยากจะได้แก้ไข trans ที เอส หรือ transition length เนี่ยนะครับ หรือ attend from stay เนี่ยให้อยู่ที่ตำแหน่งตามที่เราต้องการไม่ชอบ คือหมายถึงว่าไม่ชอบตามที่โปรแกรม กำหนดให้แบบนี้ไม่ชอบก็ แก้ได้เหมือนกันนะครับ มาที่ Auto Mode ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นพอคลิกปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็น Manual Mode หลังจากนั้นเราก็ทำการแก้ไข นะครับ ค่าต่างๆในช่องทุกช่องในนี้ได้หมด นะครับ ก็ใช้เครื่องคิดเลข คำนวณเอาตามที่เราชอบ เพราะขณะนี้เราอยู่ที่ Manual Mode ก็คือให้ผู้ใช้เนี่ยใส่เองนะครับ ตามใจชอบ นะครับ ก็ ก็สะดวกดีนะครับ นอกจากจะเร็วแล้วเนี่ยยัง เป็นการออกแบบที่นอกจากจะเป็นอัตโนมัติแล้วยังเหมือนกึ่งอัตโนมัติ คือให้เราออกแบบใส่ ใส่ค่าได้ตามใจชอบได้ด้วย ก็เป็นอันว่าจบนะครับ จะมีกี่ร้อยกี่พันโค้งก็ แป๊บเดียวเสร็จนะครับ แล้วก็ถูกต้องแม่นยำ ค่า widening อันนี้พอดีมันโค้งใหญ่ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ นะครับ ก็เป็นไปตามที่ โปรแกรมคำนวณนะครับ เราจะแก้ไขก็ได้ก็เปลี่ยนอย่างอันนี้ widen เราว่าน้อยไป เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น manual แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ สมมุติเป็น หนึ่ง เมตร ก็ใส่ไปนะครับ โปรแกรมก็ไม่ว่าอะไร หลังจากที่เราทำการ ออกแบบ Super Elevation และ Widening เสร็จแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็ สามารถสร้าง Drawing นะครับ ถ้าคลิกคำสั่งนี้เนี่ย Drawing ทั้งหมดนะครับ Cross Flow Profile อะไรเนี่ย หรือแม้แต่รูปแปลนอะไรก็จะออกไปสู่ AutoCAD นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แสดงให้ดูนะครับ ผมจะแสดงวิธีการออกแบบให้ดูเฉยๆนะครับ ต่อไป หลังจากที่เราจบ Super Elevation แล้วเนี่ย เราก็ พอเซฟเสร็จเราก็มาเข้ารายการ Spiral Curve นะครับ ก็ง่ายและรวดเร็วเหมือนกัน ลองดูนะครับ หลังจากที่เรา อันนี้เป็นแบบฟอร์มของ การออกแบบ Spiral Curve นะครับ เอาขยายภาพหน่อย นะครับ อันนี้พอดีรูปมันขึ้นไปอยู่ข้างบน เราก็หมุนนะครับ หมุนภาพได้ โปรแกรมอื่นทำไม่ได้แบบนี้นะครับ หมุนภาพแบบนี้ทำไม่ได้ แต่ RR เนี่ยสามารถหมุนภาพให้ดูง่ายนะครับ เพื่อให้เราแบบเออจุดเริ่มต้นของการอยู่ทางซ้ายมือดูง่ายดี ไม่ใช่ว่าจุดเริ่มต้นอยู่อยู่ข้างล่างแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยดูยากไม่ถนัด นะครับ หรือใครจะถนัดก็หมุนเอา คราวนี้ ผมจะลองอันนี้ออกแบบซูเปอร์เอ่อออกแบบ Spiral Curve เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูก่อนเดี๋ยวผมลบทิ้งแล้วนะครับ เพื่อทำให้ดูใหม่ ก่อนลบก็ มาดูซิโปรแกรมมันทำอะไรให้เรานะครับ สมมุติถ้าออกแบบเสร็จเนี่ย เราก็ได้อันนี้ก็ ที เอส ก็ตำแหน่ง เ เริ่มแรกที่ใส่ Spiral Curve นะครับ ตอนนี้ก็ย่อมาจากถ้าเราไม่รู้ว่าคำย่อนี้แปลว่าอะไร เราก็มาดูที่ นี่นะครับ คลิกที่แอปนะครับ ก็คือย่อมาจาก abbreviation นะครับ ก็คือคำย่อนะครับ มันก็จะบอกนะครับ ที เอส คืออะไรอะไรนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังดีกว่า ที เอส นี่ก็จาก tangent ไปเป็น spiral นะครับ จุดเริ่มต้น spiral นั่นเอง อันนี้ก็ พี ซี นะครับ จุด พี ซี ธรรมดา อันนี้ก็ จุด ที่จาก spiral ไปเป็น circular นะครับ อันนี้ก็ circular ไปเป็น spiral จุด พี ที นะครับ จุด spiral ตำแหน่งที่ spiral เปลี่ยนเป็น tangent นะครับ โอเค คราวนี้ผมลบทิ้งแล้ว เดี๋ยวผมดีไซน์ให้ดู การดีไซน์ spiral ที่ว่ายากๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับ RR นะครับ ขณะนี้ก็ ลบหมดแล้ว เราจะเห็นว่า cross fall profile ตัวนี้ทำไมไม่ลบ เอ่อ อันนี้ cross fall profile ตัวนี้เกิดจาก super elevation นะครับ เราลบ spiral นะครับ แต่ว่า cross fall profile ก็ยังอยู่เนื่องจากมันเป็นเรื่องของ super elevation แต่ super elevation เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับ spiral ด้วยนะครับ พอเราใส่ spiral ไปปุ๊บเนี่ย ตำแหน่ง cross fall profile นะครับ ก็จะแปรเปลี่ยนนะครับ ก็จะถูก แปรเปลี่ยนไปเนื่องจาก spiral เนื่องจาก spiral เนี่ยทำให้ระยะทางมันเปลี่ยนนะครับ ตำแหน่งต่างๆก็เปลี่ยนไป โปรแกรมก็จัดการให้เสร็จนะครับ โอเค เรามาขยายรูปหน่อย ขยายรูปให้ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็หมุนรูปนะครับ ให้ ให้ beginning อยู่ทางซ้ายจะได้ดูง่ายนะครับ อันนี้เราก็มาเลื่อนนะครับเนี่ยครับ การควบคุมให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาก็คลิกตัวนี้นะครับ ทีนี้ การออกแบบเนี่ยมันไม่มี automatic เหมือนซูเปอร์นะครับ เเราก็ต้องทำการออกแบบตั้งแต่โค้ง พี ไอ หนึ่ง ไป สอง ไป สาม ไป สี่ ไปเรื่อยไปนะครับ เรียงตามลำดับไป ที่จุดเริ่มต้นนี้ไม่ต้องใส่ spiral นะครับ เพราะมันไม่มีโค้ง เรามาที่โค้งเบอร์หนึ่งนะครับ <coughs> วิธีการออกแบบก็คือใส่ค่า แอล เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ แอล เอส ก็คือความยาวของ spiral หรือ length of spiral นะครับ วิธีการใส่ แทนที่จะใส่ตัวเลขนะครับ เราก็ใส่ A อักษร A มันแปลว่า automatic ปุ๊บ มันก็ใส่ให้เราเลย enter นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หมายถึงว่า แอล เอส เนี่ย โปรแกรมเนี่ย ได้คำนวณค่าตามมาตรฐานไว้ว่า อย่างต่ำต้อง ยี่สิบแปดจุดแปดห้า และไม่เกิน หกร้อยสามสิบหกจุดแปดเจ็ด อันนี้ก็ นะครับได้จาก criteria นะครับ ซึ่งผมเคยโพสต์ให้ดูแล้วนะครับ โปรแกรมก็เอามาสรุปไม่ต้องดูนะครับ ดูแต่ตัวเลขไม่ต้องดูสูตร นะครับ คราวนี้เราอยาก ให้มันสั้นลงมาก็ ทำได้ก็แก้แต่อย่าให้สั้นเกิน ยี่สิบแปดจุดแปดห้า นะครับ เราเอา ยี่สิบเก้า อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับ บางคนว่าอ้าวเอา ยี่สิบ ได้ไหม หรือ ยี่สิบห้า ได้ไหม ก็ได้นะครับ คือใส่ได้หมด แต่ว่าโปรแกรมแนะนำว่าไม่ต่ำนะครับ ตามมาตรฐานแล้วไม่ไม่ควรต่ำไม่ควรนะครับ ไม่ใช่ผิด หมายถึงว่าไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าจะเอาตามมาตรฐาน อย่างนี้ก็แปลว่าเราออกแบบไม่ผิดนะครับ แต่ไม่ได้มาตรฐานนะครับคำแปลก็แค่นั้นเอง เราจะเห็นว่าโปรแกรมก็จะเตือนด้วยสีเหลืองว่าไม่ได้มาตรฐาน แต่ไม่ได้หมายความว่าผิดนะครับ โอเค เราเอาเป็น ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ นะครับ จะได้ถูกต้องด้วยได้มาตรฐานด้วย ต่อไปเราก็ออกแบบโค้งต่อไป ก็ใส่ A อีก แปลว่า auto อีกนะครับ ใครขี้เกียจแก้ไขเป็นตัวเลขสวยๆ ก็เลยไปเลยก็ได้ หรืออยากจะได้ตัวเลขสวยๆ ก็แก้ไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูสักพักหนึ่งนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราใส่ค่าไปปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหา เนื่องจากโค้งมันใกล้เกินไปทำให้เกิดการ overlap เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร เราจะเห็นว่าโค้งนี้นะครับ ใส่ spiral ความยาว สามสิบจุดเก้าห้าเก้าเจ็ดห้า แล้วเนี่ยทำให้เกิดโค้ง overlap กันนะครับ โค้งมัน overlap กัน overlap เป็นระยะทางนี่นะครับ overlap หนึ่งจุดหกห้าหนึ่ง ทางด้าน back ก็คือทางด้านซ้ายนะครับ เราก็ทำให้มันสั้นลงหน่อยจะได้ไม่ไป คือโค้งเนี้ยพอใส่ spiral spiral มันไป disturb นะครับ ไปรบกวน station overlap แถวๆเนี้ยนะครับ เราก็ให้มันสั้นลงนะครับ ก็เหลือสักยี่สิบห้านะครับ ปุ๊บ มันก็ไม่ไม่ overlap แล้ว พอไม่ overlap มันก็ไม่เตือน ถ้า overlap มันก็เตือนนะครับ เราก็เดินหน้าต่อไป แต่แต่ขณะนี้เราก็เห็นว่าเออโอเคนะ มันก็ไม่สั้นเกินไปด้วยนะครับ เพราะสั้นที่สุดมัน ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง โค้งต่อไปนะครับ อันนี้ auto อีก ปั๊บ overlap อีกนะครับ เราก็สามสิบ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แก้ไขไปเรื่อยๆ คราวนี้บางครั้งเนี่ยนะครับ เราใส่สั้นสั้นสั้นมากจนมันก็ยัง overlap อยู่ จนในที่สุดเราก็สั้นเกินน้อยกว่าค่าค่าน้อยสุดค่า minimum คือน้อยกว่า ยี่สิบแปดจุดแปดห้า ที่มันกำหนดตามมาตรฐาน ตัวนี้จะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตามสูตร ไม่ใช่ไม่ใช่ ยี่สิบแปดจุดแปดห้า อย่างเดียว สมมุติว่าเราใส่ไปจนสั้นกว่านี้แล้วเนี่ย มันก็ยัง overlap เราก็สั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ พอมันได้ปุ๊บมันก็สั้นกว่านี้ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าไม่ผิดแต่ไม่ดีนะครับ คือไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้วิธีการเนี่ยอยากให้ดีด้วยได้มาตรฐานด้วยนะครับ ไม่สั้นเกินไปเนี่ยนะครับ เราก็เวลาเรารู้ว่าโครงการนี้เราจะต้องใส่ spiral curve งั้นเวลาออกแบบก็ระวังหน่อยนะครับ อย่าให้โค้งเนี่ยอยู่ใกล้เกินไป โค้งไม่อยู่ใกล้เกินไปก็หมายความว่า พี ซี กับ พี ที ของโค้งข้างเคียงเนี่ยนะครับ ควรจะห่างกันประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ อย่าให้น้อยกว่านั้น ถ้าน้อยกว่านั้นปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะ overlap ก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ หรือเราจะแก้ไขอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากสมมุติว่าที่มันไม่อำนวยนะครับ เรายังไงเราก็ต้องให้อยู่ใกล้กันอย่างนี้แหละนะครับ แล้วเราจะทำยังไงถ้าใส่แล้ว overlap อีกนะครับเราก็ลด Design Speed ลงมานะครับ เพราะว่าความยาวของเราจะเห็นนะครับ ความยาวของมันเนี่ยเป็นฟังก์ชันกับ Design Speed V นี่ ถ้า Design Speed น้อยนะครับ ความยาวที่อนุญาตให้นะก็น้อยลงด้วยนะครับ ก็แก้ได้สองอย่างนะครับ แต่ที่ดีที่สุดก็คืออยู่ในสนามเนี่ยเราควรออกแบบให้มันห่างๆกันไว้ดีที่สุดนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมหลังจากที่เราใส่ค่าไปแล้วเนี่ยนะครับ Cross Fall Profile นี้ก็จะถูกแก้ไขนะครับ เนื่องจากพอใส่ไปปุ๊บเนี่ย Spiral ทำให้ stay มันความยาวของมันเปลี่ยนนะครับ stay ต่างๆก็จะถูกแก้ไขตามอย่างอัตโนมัตินะครับ จึงง่ายดายรวดเร็วนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดินหน้าไปทีละโค้งทีละโค้งทำไปจนจบ ก็ง่ายดายรวดเร็ว แล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ โอเคก็คงมีอะไรอีกไหมก็คงไม่มีนะครับ เราผมก็ขอจบการออกแบบ Super Elevation และ Spiral Curve ง่ายๆ แต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ